ผมไม่ใช่นักกฎหมายนะ
อืม
ผมพยายามมองด้วย common sense หน่อยแค่นี้ คดีพี่จตุพรเนี่ยศาลเขาบอกว่ายังขังไม่ครบ
อืม
ยังขังไม่ครบ
ค่ะ
ก็เลยต้องกลับไปใหม่ สำหรับคุณทักษิณเนี่ยศาลเขาบอกเลย หรือที่ได้อภัยโทษจากพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมครับ ว่าคุณต้องใช้เวลาเนี่ยหนึ่งปี
อืม
ถูกต้องไหมครับ แล้วหนึ่งปีก็เหลือหกเดือน งั้นมันไม่มีคดีต่อไง
อืม
แปลว่าในหกเดือนนั้นนะคุณทักษิณเขาบอกผมขังครบแล้ว อันนี้แตกต่างมาคือมานะ อันนี้ยังขังไม่ครบก็เลยต้องกลับไป
ค่ะ
อันนี้คุณทักษิณเขาบอกว่าขังครบแล้ว คำถามตอนนี้คือว่าไล่ที่ไปขังเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า
อืม
หรือมันมีอภิสิทธิ์พิเศษหรือเปล่า
ค่ะ
แต่เราต้องรับไงเอาใหม่เลยนะ คุณทักษิณได้บินกลับมาไหม
กลับมา
ได้อภัยโทษไหม
ค่ะ
ได้ไปรายงานตัวที่
ราชทัณฑ์
ราชทัณฑ์ไหม
ไป
ได้รับผิดไหมอันนี้ทำให้เราเจ็บใจกันทุกคนนะ
<laughs>
นะแปลว่าในวันนั้นคุณทักษิณเดินเข้าไปในคุกแล้วนะ
ค่ะ อืม
อันนี้ต้องแฟร์ๆกันนะครับ วันนั้นคนที่ตัดสินใจเอาคุณทักษิณลากออกมาจากคุกนะ แล้วไปอยู่ชั้นสิบสี่เนี่ยคือคุณทักษิณหรือเปล่า ถ้าพิสูจได้นะว่าคุณทักษิณสั่งเขียนจ่ายตังค์อันนี้คุณทักษิณผิด แต่ราชทัณฑ์เขาบอกเองว่าเป็น
กระบวนการ
ของราชทัณฑ์ที่จะส่งไปอยู่
โรงพยาบาลตำรวจอ่า
ชั้นสิบสี่ แล้วต้องถามว่าคุกราชทัณฑ์ กับคุกชั้นสิบสี่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันคุกทั้งสองที่หรือเปล่า
อืม
ก็คือคุกทั้งสองที่ อันนี้ต้องแฟร์นะพี่ เพราะผมก็เคยเห็นนักโทษหลายคนที่ไป ที่ไปโรงพยาบาลตำรวจ พี่อาจจะเคยไป ผมก็เจอพี่สนธิที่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 โรงพยาบาลตำรวจ มันเป็นคุกไง คุกแปลว่าอะไร คุณไปอยู่ในอำนาจของการควบคุมของราชทัณฑ์ ให้แฟนเอาราชทัณฑ์เอาคุณทักษิณไปอยู่ดวงจันทร์ก็ได้
ค่ะ
ถ้ามีคุกที่ดวงจันทร์นะ
อืม
เพราะการที่เขาไปอยู่ในคุกเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งราชทัณฑ์ว่าผมอยากไปอยู่ที่นี่ที่นั่นที่นั่นนะ มันเป็นการตัดสินใจของราชทัณฑ์